เดินขึ้นบันไดนาค หนึ่งพันสี่สิบเก้า ขั้น ไปนมัสการหลวงพ่อใหญ่ หรือหลวงพ่ออุตรมหามงคลอุบลรัตน์ ชาวบ้านชอบเรียกกันว่าหลวงพ่อภูพานคำ ตั้งอยู่ที่วัดภูพระบาทภูพานคำ อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่น หลวงพ่อใหญ่นี้ประดิษฐานอยู่บนกีบบัว หันพระพักตร์ไปทางด้านทิศตะวันออกคืออำเภออุบลรัตน์ ฉากหลังทางด้านทิศตะวันตก เป็นทะเลสาบของเขื่อนอุบลรัตน์ ถ้าท่านได้แวะมาที่อำเภออุบลรัตน์หรือมาเที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์อย่าลืมมาแวะไหว้หลวงพ่อใหญ่นะครับ